สวัสดีจ้า เช้าสดใสเพื่อนๆค่ะ มื้อนี้บ่มีหยัง เอาชมพู่มาฝาก โอ้ นัก ชมพู่ขึ้นเมื่อวานนี่แหละค่ะ นี่เพียบเลยนะคะ มาทำคอนเทนต์นะคะ เพื่อนๆค่ะนะคะ ลงคอนเทนต์กันหรือยังนะคะ มื้อใดมั่นก็ลงนะคะ มื้อใดขี้คร้านก็คลิปสองคลิปจริงๆเนาะนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเสมอละค่ะ คือกันละค่ะ อารมณ์เดียวกันเนาะ ทุกคนอารมณ์เดียวกันหมดนะคะ เพื่อนๆค่ะนะคะ แต่ว่าห้ามนะคะ ห้ามลืมลงเนาะ ต้องลงนะคะ เพื่อนๆนะคะ เคล็ดลับสาระก็มีคือเก่าละค่ะ นิดหน่อยเนาะ ไม่ต้องมีเยอะนะคะ มีเยอะมันปวดหัวนะคะทุกคน ใหญ่ไหม ใหญ่นะคะ เพื่อนๆค่ะนะคะ เอาขึ้นมาวางนี่จะทำคอนเทนต์เนาะ จะทำคอนเทนต์นะคะ จะถ่าย คอนเทนต์เนาะ โอ้ มันเยอะหลายกระทับทับกันมานะคะ เพื่อนๆค่ะ หลายคักนะคะ เป็นชมพู่นะคะ ชมพู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ บ้านนี้หลังนี้เนาะ ปลูกไว้ นี่นะคะ เพื่อนๆค่ะ แซ่บหวานกรอบนะคะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่อร่อยเนาะ โอ้ย เอามาตั้งโซ่ไปสั้นแหละบ่แซ่บว่าสั้น เดี๋ยวค่อยกินให้เบิ่งค่ะ เพื่อนค่ะ ต้องกินอยู่แล้วนะคะ สเต็ปเราคือการกินนะคะ กินให้เพื่อนๆดูอยู่แล้วเนาะ ทำคลิปกินให้เพื่อนๆดูจะไม่กินได้ยังไงเนาะ อ่ะ กินเลยค่ะ ปลอดสารพิษบ่ล่างก็กินได้นะคะ ปลอดสารพิษ บ่มีหนอนนำ ไม่มีหนอน เลี้ยงมดแดงไว้ ไม่อยากให้มีหนอนมากินต้องเลี้ยงมดแดงนะคะเพื่อนค่ะ ขึ้นไปเมื่อวานนี่มดกัดกัด โอ้ยลำบากทรมานก็ขึ้นคือเก่าค่ะ ขึ้นอยากให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะ อยากให้เพื่อนๆได้แบบ อืมสะอ่อนน้ำแน่มันชมพูงามเนาะ จีนะ หวานกรอบ คำ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
เช็คเช็คงานเหมือนตัวนั้นแม่บ้าน
เห็นไหมคะ อืม
เอาเขาเขามันเอาเขาให้เขาสามโต
ถ่าย เอาขึ้นมากองไว้ถ่ายจะได้สวยๆเนาะ
มันไม่ได้เชื่อมแบเก็ตมันไม่ได้เชื่อมด้านหลังมาสามโต
อืมนะคะ อาจจะมีแมงบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะว่า มันกระปลอดสารพิษเนาะ
เดี๋ยวมันคือ ซี โอ ทู
เกือบรุดมือ นะคะ อืม เห็นปะ วารันตีได้ว่าไม่มีหนอนเนาะ ผู้อยากได้ก็มาแบ่งเอาจ้ะ มา มาหลายเนาะ ถ้าอยากได้หลายๆเป็นกระสอบก็ไปขึ้นเอาเด้ออยู่บ้าน
มันไม่ได้เชื่อมด้านหลังมาสามโต
อ่า อืม เอามาเป็นกระสอบเลยเป็นถุงเลย
ด้านหลังด้านหลัง
อุ้ยสวยค่ะ วางบนแรงหน่วยใหญ่โพด นี่ฮะ สวย เอามาจัดฉากนะคะทำคอนเทนต์นะคะ
มันไม่ได้เชื่อมนะมันไม่ได้เชื่อม
วิธีการทำคอนเทนต์ของชุดเนาะ ทำง่ายๆ
เป็นแผ่นธรรมดาของไปเลย
ทำง่ายๆนะคะ ไม่เน้นความยุ่งยากเนาะ เต็มถุงเลยนะคะ
โลแล้วเด้ ประมาณสิบตัวได้กับไอ้นางแต่ไอ้นางอยู่น้ำอ้อย
เนี่ยเห็นไหม สวยไหมนะคะ
นะโมมา
อี พี นี้ก็ขอพอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆค่ะนะคะ
ไม่ได้เชื่อม
เอาขึ้นมาให้ดูเฉยๆนะคะ ว่าวิธีการทำคอนเทนต์นะคะ ทำง่ายๆนะคะ เอาอะไรมาวางๆแล้วเราก็ถ่ายนะคะ แล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆไปนะคะ ปังบ่ปังว่าอีกเรื่องนึงค่ะ แต่อย่าลืมส่งการบ้านลุงมาร์คด้วยนะจ้า